ขันติบารมี พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นจันทกุมาร โอรสของพระเจ้าเอกราชแห่งกรุงบุพวดี ทรงบำเพ็ญขันติบารมี ด้วยความอดทน ยอมสละตนเองเพื่อช่วยผู้อื่นให้พ้นภัย การสร้างขันติบารมีนี้ พระองค์ยอมตาย ไม่ยอมแพ้ต่อความชั่วทั้งปวง พระจันทกุมาร เป็นพระโอรสของพระเจ้าเอกราช และพระนางจันทาเทวี ทรงเป็นอุปราช ผู้ปรีชาสามารถ มีน้ำพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา จึงเป็นที่รักของประชาชนทั้งเมือง พระเจ้าเอกราช มีปุโรหิตราชครูเป็นพราหมณ์ชื่อกันทหาละ ที่ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง ชอบรับสินบนจึงวินิจฉัยคดี อย่างไม่ยุติธรรม ทำให้ประชาชนเดือดร้อนไปทั่ว วันหนึ่งมีการร้องทุกข์ขึ้น พระจันทกุมารได้ตัดสินคดีใหม่ ให้มีความยุติธรรม ผู้คนต่างสรรเสริญยินดี พระเจ้าเอกราช จึงตั้งให้จันทกุมารเป็นผู้วินิจฉัยคดีแทนพราหมณ์กันทหาละ นับจากบัดนั้นมาพราหมณ์จึงโกรธแค้นผูกอาฆาตพยาบาท วันหนึ่งพระเจ้าเอกราช ทรงพระสุบิน เห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันงดงามอลังการ เมื่อตื่นจากบรรทม ทรงปรารถนาที่จะไปสวรรค์ จึงตรัสถามวิธีไปสวรรค์จากพราหมณ์ ผู้รอคอยโอกาสจะแก้แค้นพระจันทกุมาร จึงทูลให้บูชายัญโดยให้ตัดพระเศียร ของพระจันทกุมาร พระธิดา พระมเหสี เสนาบดีผู้จงรักภักดี ช้างม้าและโค เพื่อนำมาเป็นเครื่องบวงสรวง พระราชาจึงรับสั่งให้ทำตามนั้น พระจันทกุมาร แม้ความตายกำลังจะมาถึง ก็ทรงอดทน ไม่ทรงตอบโต้ ทั้งทั้งที่ทรงมีกำลังไพร่พลมากพอ ที่จะเอาชนะได้ ทรงบำเพ็ญขันติบารมี ไม่โกรธเคืองศัตรู ผู้มุ่งร้าย แต่จะทรงยอมสละชีวิต เพื่อช่วยผู้อื่นให้พ้นภัย
ข้าแต่สมเด็จพระบิดา คนทั้งหลายเขาได้ลูก เพราะวิงวอนเทพเจ้า ขอพระองค์อย่ารับสั่งให้ฆ่าข้าพระองค์ทั้งหลายเลย อย่าทรงบูชายัญนี้ด้วยบุตรทั้งหลายที่ได้มาโดยยากเลย พระเจ้าข้า ขอได้ทรงพระกรุณาโปรดอย่าได้พรากข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้เป็นบุตรที่ได้มาด้วยความยาก จากมารดาเลยพระเจ้าข้า ข้าแต่พระมารดา พระมารดาย่อมย่อยยับ เพราะทรงเลี้ยงลูกจันทกุมารมาด้วยความยากลำบาก ลูกขอกราบพระบาทพระมารดา ขอพระราชบิดา จงทรงได้ปรโลกอันสมบูรณ์เถิด เชิญพระมารดาทรงสวมกอดลูก แล้วประทานพระยุคลบาท ให้ลูกกราบไหว้ ลูกจะจากไปณบัดนี้เพื่อประโยชน์แก่ยันของสมเด็จพระราชบิดาเอกราช ขอพระมารดาทรงสวมกอดลูก ลูกจะลาไปณบัดนี้
ยังทำความเศร้าโศกให้พระมารดา พระมเหสีจันทาเทวี และประชาชน เมื่อเขาตกแต่งเครื่องบูชายัญทุกสิ่งแล้ว พระจันทกุมารและพระสุริยกุมารประทับนั่ง เพื่อบูชายัญ พระนางจันทาเทวีประนมอัญชลีเสด็จดำเนินเวียนในระหว่างปวงชน
พราหมณ์ขันธหาละ ผู้มีปัญญาทราม ได้กระทำกรรมอันชั่วช้าเลวทราม ด้วยสัจวาจานี้ ขอให้ข้าพระเจ้าได้อยู่ร่วมกับพระสวามี อมนุษย์เหล่าใดมีอยู่ในที่นี้ ยักษียักษา สัตว์ที่เกิดแล้ว และสัตว์ที่จะมาเกิดก็ดี ขอจงช่วยเหลือข้าพเจ้า ขอเทวดาทั้งหลายที่มาแล้ว ในที่นี้ขอจงคุ้มครองข้าพเจ้า ผู้แสวงหาที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านทั้งหลาย ขออย่าให้พวกข้าศึก ชนะพระสวามีของข้าพเจ้า
เมื่อเริ่มพิธีบูชายัญ ขันธหาลพราหมณ์หยิบดาบ และจะเดินเข้าไปตัดพระศอของพระจันทกุมาร ท้าวสักกะเสด็จมากลางอากาศ พร้อมค้อนเหล็ก ที่มีไฟลุกโพลง ส่วนพระหัตถ์อีกข้างหนึ่งถือพระขรรค์เพชร ท้าวสักกะทรงให้พระราชา ปล่อยคนและสัตว์ทั้งหมด พระราชาทรงยอมทำตาม จากนั้นชาวเมืองจึงพากัน รุมประชาทัณฑ์พราหมณ์ชั่วจนตาย ส่วนพระราชาได้พระจันทกุมาร ใช้ตัวป้องกันก้อนหิน คมหอกคมดาบของประชาชนที่รุมประชาทัณฑ์จึงรอดตาย แต่ชาวบ้านขับไล่ไม่ยอมรับและถูกเนรเทศไป และประชาชนจึงกราบทูล อัญเชิญพระจันทกุมารขึ้นครองราชสมบัติแทนสืบไป